ใครที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ Yo what's up it's me your Notice นะครับ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ Notice อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับ พี่ก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน Informaal Frog ตั้งแต่พอหลังจากที่เราเนี่ยจ่ายเงินแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง โอเคไหมเราจะมาสอนตั้งแต่ติดตั้งใช้งาน แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนใช้งานเบื้องต้นก็คือเรื่องของประตู Spring Portal นั่นเอง ก็สำหรับตัว Informaal Frog ก็คือตัวของ Macro ที่พี่เคยได้ present ไปเมื่อประมาณหลาย ๆ คลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังงงอยู่ว่าเออตัว Informaal Frog เนี่ยมันเซตยังไง มันใช้งานยังไง รูปแบบการทำงานเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับผม โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ อย่างขั้นตอนแรกเลยเวลาเราอยู่หน้า Informaal Frog ในเว็บไซต์นะครับ เราก็กด sign in with Discord ได้เลยนะครับ หลังจากที่มี authorize มีอะไรนะครับ เราก็กดยืนยันไปนะครับผม authorize ไปนะ หลังจากนี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็น sign เป็นแบบนี้ก็คือถ้าเป็นชื่อ user ของเราก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเราล็อกอินเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็เลือกสินค้าที่เราสนใจนะครับผมนี่อย่างของเรานี่เราจะทำเป็นตัวของ Anime Vanguard นะครับ เราก็จะโหลดตัวของ Anime Vanguard มาเลยนะครับ อันนี้เนี่ยคือเหมือนพี่ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีตัวของดาวน์โหลดพรีเมียมให้เลือกนะครับผมพี่ก็กดโหลดได้เลยนะครับพอหลังจากกดโหลดแล้วก็จะเป็นไฟล์ด้านบนอย่างนี้นะครับผมนี่เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยเนาะโอเคนะครับหลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้เป็นรูปแบบของ WinRAR มาหรือว่า Informaal Frog Vanguard แบบนี้มานะครับผมนี่เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีไฟล์ Informaal Frog Vanguard อยู่ข้างในนะครับผมให้เราเนี่ยเอาไฟล์เนี่ยลงมาไว้ในโฟลเดอร์นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเครื่องเราเนี่ยมันก็จะเตือนว่ามีไวรัสนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอย่าลืมว่าให้เราเนี่ยกดallow on device ไว้นะครับผมหรือว่าถ้าเราจะไม่กดตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราเนี่ยกดเป็นในเรื่องของไวรัสนะครับ virus and threat protection นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราดูที่คำว่า manage setting นะครับผมแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะ จะมีคำว่า exclusion หรือว่าข้อยกเว้นนะครับ add or remove exclusion นะครับ หลังจากนี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า yes or no เรากด yes นะครับผม ซึ่งมันจะเป็นหน้านี้นะครับผมพอมันขึ้นหน้านี้ปุ๊บเราก็กด add an exclusion นะครับ แล้วเรากดโฟลเดอร์นะครับผม พอเรากดโฟลเดอร์แล้วเนี่ย ก็ให้เราเลือกโฟลเดอร์ของ Informaal Frog นั่นเองนะครับผมแล้วเรากด select folder ไปนะ หลังจากนี้เนี่ยก็เราจะสามารถใช้งานได้โดยที่ตัวของสแกนไวรัสเนี่ยก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับผมประมาณนี้สำหรับวิธีการลงนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะไปในส่วนของการใช้งานนะครับผมโอเคนะครับสำหรับในส่วนของหน้าการใช้งานนะครับก็จะมีหลากหลายโหมดมากเลยนะครับโอเคก็จะเป็นพวกหา gem หา Infinity เหมือนที่บอกไป แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ตัวของ Portal นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพยายาม ให้ดูหลาย ๆ อย่างก่อนว่าในหน้านี้เนี่ยมีอะไรบ้างนอกเหนือจากเมนูที่ให้เลือกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ในส่วนของ setting เลยนะครับผม setting เนาะด้านล่างนี้ก็จะมี open setting นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีหน้าหลัก portal มี grid มี delay มี auto challenge map config sit rate legend state rate card odyssey keybinds นะครับผมก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าต่าง ๆ นะครับผมอย่างตัวนี้เนี่ย keybinds เนี่ยเวลามันมีหน้าต่างขึ้นมาว่าปุ่มไหน is missing หรืออะไรสักอย่าง หรือว่า is not config yet นะแนะนำว่าให้ลองมาเช็คใน keybinds ก่อนนะครับ ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะ ถ้ามันมีช่องไหนที่มันเขียนว่า none หรือว่าไม่มีเนี่ยก็ให้มาเปลี่ยนตรงเป็นตามนี้ได้เลย หรือว่าเป็นตามที่ Roblox ตั้งไว้นั่นเองนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยอย่าง Odyssey Rate Card หรือว่า Legend State เนี่ยก็สำหรับคนที่เล่นโหมดนี้เนี่ยมันก็จะต้องตั้งว่าเราเนี่ยอยากได้อะไรเป็นหลักอย่างเราเล่น Legend State ของปู่ยามะอะไรเงี้ยเราอยากได้การ์ดไหนเราก็สามารถเลือกได้อย่างสมมุติว่าเรารู้สึกว่า Thrice เนี่ยยากที่สุดเราก็เอาอัน 6 ถ้า Champion ง่ายหน่อยเราอาจจะเอาอันที่ 2 เราไม่ชอบ exploding เพราะว่า unit เราโดน stun ง่าย แล้วก็เอาไว้ช่องที่ 5 อะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนี่ sit rate นะครับ เล่นหลายคนไหมเล่นโหมดยากหรือเปล่า อะไรประมาณนี้มันก็จะมี setting แต่ละแบบแต่ละอย่างให้นะครับ แล้วก็เป็น map config map config ตรงนี้เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยจะเซตเขาเรียกว่าทำการ spawn set ไว้ เพื่อที่จะทำให้มันเนี่ย run ในการฟาร์มได้นั่นเองนะครับผม อันนี้ในกรณีที่ถ้าเราน่าจะอยากปล่อยแบบว่าปล่อย auto challenge ประมาณนี้ก็จะมี setting ให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้การกด return to spawn แล้วก็หามุมกล้องที่เซตได้อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Auto Challenge นะครับ กด Auto Challenge ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะลง Reroll ลง Stat Chip ลง Essence หรือว่าลงอะไรนะครับผม หรือว่าใช้ config นี้กับโหมดล่าค่าหัวด้วยไหมล่าค่าหัวก็คือถ้าเราเซตอันนี้ไว้ใช่ไหมแล้วเรามากดติ๊กอันนี้เราก็จะสามารถทำล่าค่าหัวแบบ auto ได้นะครับผม ต่อไปในส่วนของ delay delay มาก delay น้อยนะครับผม อันนี้ก็สามารถตั้งได้แต่ของพี่ก็คือเอา default เลย มันจะได้ง่ายๆ โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปที่พี่ว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ Portal ที่เราจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับผม โดยตัวของ Portal เนี่ยจะสามารถทำได้หลากหลายอย่างมากนะครับผม อย่างแรกเลย Portal Priority นะครับ หรือว่าเรียงลำดับความสำคัญนะครับ อันนี้พี่ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเลือก Planet Namek ไว้นะครับ อันแรกเลยก็เป็นอันที่ 1 แล้วก็กด enable ไว้นะครับผม ต่อไปความสำคัญอันที่2เนี่ยให้เราเลือกเป็น Edge of the Heaven นะครับผม หรือก็คือด่านของ Guilty Gear นั่นเอง แล้วก็พี่ก็เรียงอันอื่นเนี่ยเป็นเห็นไหมชิบูย่าก็ 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ Land of the Gods เนี่ยพี่ใส่เป็น 10 เลยนะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมมันจะได้ไม่เลือกนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อไปในส่วนของข้างล่างนี้ host ถ้าสมมุติว่าเราเป็นหัวประตูเนี่ยก็คือให้เรากดติ๊กไว้ แต่ถ้าเราไม่ใช่หัวประตูเนี่ยเราก็ไม่ต้องติ๊กไว้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ Portal Logic นะครับ หรือว่าวิธีการรับมืออะไรเงี้ยเราจะมาเลือกประตูเองไหม หรือว่าเราจะให้มันเลือกเองเลยนะครับผม เราสามารถให้ตัวโปรแกรมเนี่ยเลือกให้เราเลยก็ได้ หรือเราเลือกเองก็ได้นะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ Auto Start Portal นะครับ ก็คือโอเค เลือกเสร็จแล้ว โอเค ถึงหน้าเซตเสร็จเรียบร้อย เราสตาร์ทให้คุณได้เลย ประมาณนี้เราก็สามารถเลือกติ๊กได้ เราอาจจะให้มันหยิบเอง แต่ไม่ต้องสตาร์ทเอง หรือเราจะให้มันสตาร์ทเอง เราเลือกหยิบเองแบบนั้นก็ทำได้นะครับผม อันนี้เราสามารถเลือกในหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปในส่วนของ main page นะครับผม ก็ในหน้านี้เนี่ยมันจะมี พวก setting อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งพี่อาจจะยังไม่ได้อธิบาย เพราะว่าบางตัวเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ลองใช้งานนะ แต่หลัก ๆ ที่พี่ปิดก็จะเป็นในส่วนของ Top Down Spawn นะครับ ที่ตอนนั้นมันทำให้โปรแกรมมันเพี้ยน ๆ นะครับผม ตอนแรกมันน่าจะติ๊กไว้ แต่ตอนนี้พี่ก็ติ๊กออกนะครับ ตัว Top Down Spawn เนี่ยมันเอาไว้สำหรับพวกแบบ เขาเรียกว่าไงอะคือจะวางตัวฟาร์มแล้วก็มองจากมุมบนเพื่อให้ได้แบบว่ามุมที่มันแม่นยำอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าส่วนตัวพี่ก็ปิดไปละ แล้วก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับผมโอเคสำหรับในส่วนของ setting ตรงนี้ก็ประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ setting กันนะครับผมโอเคโอเคนะครับก็อันนี้นะครับพี่เข้ามาในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอา setting ของ Spring ที่พี่เอามาลงนะครับผมนี่ก็คือจะเป็นทีมนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นทีมนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยพี่แนะนำว่าให้เอาตัวละครที่เก่งที่สุดไป 1 ตัว แล้วก็บวก 100%แล้วก็ตัวตัง 1 ตัวนะครับผมตัวตัง 1 ตัวเอาเป็นทาคาราดะจะดีมากๆเลยนะครับเอาเป็นประมาณนี้สำหรับวิธีการเซตพี่นะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบให้ดูเลยนะครับเราจะมาเซตกันแบบสดๆเลยนะ โอเคเราเริ่มต้นกันที่เราเนี่ยจะต้องลงประตูก่อนเราเลือกประตูนี้ก็ได้เราลองสอนเซตเป็นนาเมกนะจะได้คิดภาพง่ายๆแล้วก็นาเมกเนี่ยเป็นประตูที่ง่ายที่สุดนะครับฉะนั้นก็ถ้าอย่างเรามีตัวเก่งที่สุดของเราแต่มันอาจจะเก่งไม่มากก็อาจจะยังพอผ่านได้นะครับผมประมาณนี้ก็อาศัยในการคัดประตูหน่อยนะครับผมก็ยิ่งเราคัดประตูดีเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้โอกาสในการผ่านในแต่ละคืนเนี่ยมันผ่านได้เยอะมากเท่านั้นนะครับผมเอาเป็น มุมไหนก็ได้ที่เราถนัดนะครับส่วนตัวเนี่ยพี่ชอบมุมนี้นะครับมุมนี้เนี่ยพี่จำได้ง่ายนะครับผมแล้วก็เรากด select coordinate นะครับเมื่อเรากด select coordinate แล้วเนี่ยถ้าเป็นของคนแรกเนี่ยจะเป็นรูปเปล่าๆจะเป็นรูปของเรียกว่า เป็นรูปที่มีข้อความอยู่ใช่ไหมครับให้เราเนี่ยทำการแคปหน้าจอนะครับผมอย่างของพี่เนี่ยเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อนอ่ะพี่แคปหน้าจอไว้ใช่ไหมแล้วพี่ก็กด save นะครับผมหลังจากที่พี่กด save แล้วเนี่ยพี่ก็อาจจะเซฟไว้ที่สักที่ใดที่หนึ่งนะครับผมให้เรานะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ InformaalFrog นะครับผมนี่แล้วก็กดเข้าไปที่ image นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยกดมาที่ map image นะครับอันนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นของคนที่โหลดมาครั้งแรกเนี่ยจะมีคำนี้อยู่นะครับ portal base map นี่อันนี้จะเป็นตัวนี้นี่เห็นไหมซึ่งอันนี้มันก็จะขึ้นว่าเนี่ยเห็นไหมให้ replace with your own image นะครับผมให้เราเนี่ยเอารูปภาพของตัวเองเนี่ยมาใส่นะครับซึ่งรูปภาพในนั้นเนี่ยที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยจะอยู่ในรูปภาพ map image แล้วก็ตั้งชื่อว่า portal base map นะครับสามารถกด F5 ในการ cap screen แล้วก็เอามาวางตรงนี้แทนได้นะครับอย่าลืมว่าชื่อเนี่ยจะต้องเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อตามrename ซะหน่อยชื่ออะไร portal base map อันนี้ไม่ต้องเว้นนะแล้วก็ portal ตัว P ตัวใหญ่ตัว B ตัวใหญ่แล้วก็ตัว M ตัวใหญ่ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็สามารถลากมาใส่ได้เลยปุ๊บทีนี้เราก็กด replace นะครับผมปั๊บพอเรากด replace ปุ๊บหลังจากนั้นแล้วเรากดเข้ามาตัวในเกมปุ๊บเวลาเรากด select coordinate มันจะเป็นภาพแบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะวิธีการเซตเนี่ยเราก็ยืนที่เดิมของพี่เนี่ยก็จะยืนประมาณนี้เป็นที่เดิมที่พี่ ตั้งไว้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราก็จะมานั่งคิดแล้วว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราอยากวางตัวไหนก่อนบ้างอะไรบ้างนะครับผมอย่างของพี่เนี่ยพี่อยากจะวางไบเคนก่อนใช่ไหมในช่วงแรกพี่ก็จะมาดูที่ unit ที่1นะครับนี่ unit ที่1นะครับผม unit slot คุณอยากวางตัวไหนก่อน 1 2 3 4 5 6 พี่อยากวางตัวที่ 6 ก่อน unit slot พี่ก็ใส่ unit ที่ 6 ไปนะครับ placement อันนี้เราไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือก ground หรือ farm นะครับ เอาเป็น ground จะได้ไม่งงเนาะแล้วก็ priority อันนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าพี่วางไบเคนไปปุ๊บ แล้วไบเคนเนี่ยพี่อยากให้มันเล่นสายตีตัวสุดท้าย พี่ก็สามารถเลือกให้มันเป็น last ได้ strong ได้ weak ได้ boss ได้อ่ะประมาณนี้ แต่ว่าพี่จะเอาเป็น first ละกัน อย่างสมมุติว่าไบเคนเนี่ยพี่อยากให้วางครั้งแรกเนี่ยมันอัพเลยสัก1เวลก่อนที่จะไปวางตัวตังพี่ก็จะเซตนี่พี่ก็จะเซต1ปุ๊บแล้วก็จะ select coordinate นะครับผมเมื่อเรา select coordinate แล้วเนี่ยเราก็จะเลือกว่าโซนไหนเนี่ยเราเนี่ยอยากจะวางนะครับผม อย่างของพี่พี่อาจจะอยากวางไบเคนสักประมาณตรงนี้อ่ะสมมุติตรงนี้พี่จะกดคลิกขวานะครับคลิกขวาปุ๊บหนึ่งมันก็จะกลับมาหน้านี้นึกออกใช่ไหมพอมันมาหน้านี้ปุ๊บเราก็กด select coordinate อาจจะสังเกตได้ว่าจะมีตัวเลขเนี่ยขึ้นมาแล้วเห็นไหมจะมีตัวเลขขึ้นมานะครับผมก็คือเราเนี่ยสามารถวางไบเคนตรงนั้นได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยต่อไปหลังจากที่มันวางไบเคนแล้วอัพเวล1แล้วเราจะทำอะไรต่อพี่คิดว่าพี่อยากจะวางทาคาราดะทาคาราดะพี่ก็จะกดเลข1ไปกดเลข1 unit slot ตรงนี้ก็จะใส่เป็นเลข1เพราะว่าเป็น unit slot ที่1นะอันนี้พี่มันแพ้ไปแล้วไม่เป็นไรเนาะ unit slot ที่1พี่ก็ใส่ unit slot ที่1ปุ๊บ แล้วก็เรา select coordinate กัน สมมติว่าทาคาราดะพี่อยากจะวางสักตรงนี้อ่ะให้มันหลุดจากไบเคนหน่อยเพราะว่าพี่คิดว่าพี่จะวางโอริฮิเมะไว้ใกล้ๆกับไบเคนเดี๋ยวมันจะไปติดทาคาราดะนะพี่ก็จะวางทาคาราดะสักประมาณตรงนี้พี่กดคลิกขวาปึ๊ก นะครับผมแล้วก็ทาคาราดะเนี่ยพี่อยากให้มันอัพให้เต็มเลยนะครับจากอัปเกรด0เนี่ยพี่ก็จะเลือกเป็นอัปเกรดเป็น max เลยนะครับผม นี่ก็คือทำให้ตัวของทาคาราดะเนี่ยถูกอัพนะครับผม ต่อไป unit slot อันที่3อ่ะเมื่อหลังจากอัพตังเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวทีนี้เนี่ย พอมันจะอัพเต็มเนี่ยมอนมันก็เริ่มเยอะแล้วแล้วไบเคนเพิ่งเวล1อ่ะพี่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตอัพเป็นไบเคนนะครับผมอัพเป็นไบเคนแต่ว่าเราเนี่ยขี้เกียจกรอกอันนี้เราสามารถดูช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนี้ได้นะครับช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนี้เนี่ยคือการที่เราเนี่ยใส่ตัวเลขเข้าไปเพื่อที่เอาให้ข้อมูลของช่องนั้นๆเนี่ยมาได้นั่นเองอย่าง unit ที่3เนี่ยพี่อยากได้ข้อมูลของช่อง unit ที่1มาใส่ช่องนี้เนี่ยพี่สามารถพิมพ์เลข1ไปปุ๊บ พิมพ์เลข1ไปปุ๊บจะสังเกตได้ว่าข้อมูลจะตรงกันหมดเห็นไหมครับ6 6 ground ground first first 1 1 coordinate x y ตรงกันเป๊ะนะครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งกรอกเองนะครับมันเป็นระบบ auto ซึ่งมันดีมาก เมื่อหลังจากที่มันได้เซตข้อมูลมาแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อคืออะไรคือเราจะอัปเกรดใช่ไหมเราก็เปลี่ยนจาก1เนี่ยเป็น max เลยนะครับหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมีไบเคนวางตัวตังจนเต็ม แล้วก็อัพไบเคนจนเต็มนะครับประมาณนี้สำหรับ 3 ขั้นตอน ต่อไปขั้นตอนที่ 4 โอเค เราอยากให้ตัวละครเราเนี่ยเสริม damage นิดนึงพี่อยากวางโอริฮิเมะใช่ไหมโอริฮิเมะพี่ก็จะมาหนี unit 4 unit slot ที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 unit ที่ 4 พี่ก็ใส่ 4 ไปปุ๊บ ground first ตัวนี้ไม่ต้องอัพนะครับ เพราะว่าเราจะวางแค่กับไบเคนตัวเดียวนะครับ ฉะนั้นเราก็กดแค่0ก็พอนะครับ แล้วเราก็ select coordinate เราอาจจะวางแถวๆนี้ก็ได้นะครับ ให้มันใกล้ๆกับไบเคนก็พอ นะครับผมนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับที่พี่จะเซตนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่พี่อยากจะเน้นก็คือเรื่องของวิธีการ setting ในเกมนะครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดอันนี้นะ ตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะต้อง setting อย่างนี้นะครับผม setting กราฟิกไม่ใช่สูงที่สุดแต่เป็น setting ภาพต่ำที่สุดนะครับเพื่อให้ตัวของโปรแกรมเนี่ยมัน error น้อยที่สุดนะครับผมก็คือประมาณนี้นะครับผมภาพมันก็จะกากๆหน่อยซึ่งมันดีแล้ว มันจะทำให้ตัวเกมเนี่ยเสถียรนะครับต่อไปในส่วนของตั้งค่าด้านล่างเนี่ยพี่แนะนำว่าให้เราเนี่ยปิดตัวของ low detail mode นะครับผมนี่มันจะมีความแตกต่างเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเกมเนี่ยมันอ่านค่าผิดนะ low detail mode ปิดไปนะครับ disable visual effect นะครับปิดไปนะครับ disable damage indicator ปิดไปนะครับถ้าคนไหน lag เนี่ย disable enemy attacks ได้เลยนะ อันนี้คือเป็นการปิดหลอดเลือดศัตรูนะครับ อันนี้เนี่ยเอาไว้ปิดตอนเล่น แต่ถ้าอยาก AFK โปรแกรม Informaal Frog เนี่ยพี่แนะนำให้เปิดไว้นะ จะได้ลดความ lag ไปนะครับ แล้วก็ disable camera shake นะครับให้ปิดแบบว่ากล้องสั่นนะครับ อันนี้ควรปิดนะครับ disable depth of field อันนี้ปิดได้ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนไม่ต้องปิดก็ได้ แต่ส่วนตัวพี่ปิดเฉยๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือข้างล่าง UI scale ควรจะเป็น 1 นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนไปแล้วแล้วรู้สึกแปลกๆ ก็ลองกดสลับไปสลับมาก็ได้ แล้วเราก็อยู่เป็น 1 นะครับประมาณนี้ แล้วเราก็กดเสร็จไปอ่ะอันนี้หน้า fail ไม่เป็นไรถือว่ามันเป็นการที่เราเนี่ย setting นะครับผมโอเค หลังจากที่เราเซตเสร็จแล้วเราต้องการที่จะลงนะครับ เราเลือกสักประตูหนึ่งสมมติพี่เลือกประตูนี้เลยก็ได้เรากดไป yes ปุ๊บหลังจากที่มัน setting เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับ แล้วก็ถ้า setting เรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมกด save ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เป็นการ save ตั้งค่าเนาะโอเค หลังจากที่เราเซตเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด F1 นะครับผมปุ๊บกด F1 ปุ๊บตัว Informaal Frog เนี่ยก็จะเริ่ม run แล้วนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะอันนี้เนี่ยมันก็คือจะเริ่มพยายามวางไบเคนแล้วนะครับผมก็คือมันก็จะ run แบบนี้เรื่อยๆ พอทีนี้เนี่ยตัวของไบเคนเนี่ยวางปุ๊บมันก็จะอัพเป็นเลเวล1พออัพเป็นเลเวล1ปุ๊บตัวของทาคาราดะก็จะเริ่มวางแล้วก็เริ่มอัพให้ตัน พออัพตันเสร็จก็จะไปอัพไบเคนให้ตัน และเริ่มวางโอริฮิเมะเป็นตัวสุดท้ายนั่นเองหลักการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับหวังว่าจะพอเข้าใจกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้มันก็จะมีspeed up ให้ดูว่าแหละว่ามันจะ run แบบไหนแต่ว่าก็หวังว่าคลิปนี้จะพอช่วยได้บ้างนะ เห็นไหมปุ๊บทีนี้มันก็ทำการอัพไบเคนไปแล้วเลเวล1เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับ อันนี้พอเป็นทาคาราดะซึ่งจริงๆ ส่วนตัวพี่อาจจะเลือกจุดวางทาคาราดะแย่ไปนิดนึง แต่เอาจริงๆมันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าสมมติว่าลองเซตไปแล้วมันไม่โอเค เราสามารถเปลี่ยนจุดได้แล้วเราลองใหม่ได้นะครับผมแล้วก็ลองใช้งานไปดู ซึ่งแนะนำว่าให้พยายามเลือก unit ที่มันดีๆหน่อยนะครับผมก็สำหรับตัว DPS เนี่ยแนะนำว่าให้เอาตัวที่กัน stun มานะครับ อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วว่าวิธีสอนลง portal นะครับว่าการ stun เนี่ยพี่ว่ามันจะเป็นเรื่องหลักๆนะครับ แล้วก็อย่างพวก holy เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาลบประตูเอาก็ได้นะครับ มันความจุกจิกมันน้อยกว่านั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่มันใกล้จบแล้วเรามากลับมาสรุปกันอีกรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวของ InformaalFrog วิธีการเซตตัว Spring Portal นะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าตอนตัวสุดท้ายเนี่ยอย่าง Orihime เนี่ยมันมีการอัพแถมให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการอัปเกรด unit ตัวสุดท้ายที่วางนั่นเองนะครับ ก็คือมันอัพแถมให้นั่นแหละนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เมื่อเราจบแล้วนะครับ ก็ทีนี้มันก็จะเริ่มหาประตูแล้วอ่ะแล้ว The Goddess of Heaven มีนาเมกประตูแรกก็จะเลือกประตูนาเมกนะครับผมพอเลือกเสร็จแล้ว อ่ะเราเป็น host ใช่ไหมส่งภาพให้เราเรียบร้อยแล้วตัวของ webhook เดี๋ยวเราจะทำกันในคลิปหน้าแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ได้สอนนะ โอเคนะครับ แล้วก็นี่ก็จะพิมพ์ spring นะครับผม เป็นประตู และทีนี้เนี่ยตัวของ InformaalFrog เนี่ยก็จะรอ delay แป๊บหนึ่งนะครับ นี่กด UI ปุ๊บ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 เลื่อนลงมาอ่ะดูตรงนี้ประตูนาเมกอ้าวเจอประตูนาเมกแล้วเราก็เลือก พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี delay สักพักหนึ่งนะครับdelay ประมาณน่าจะประมาณ 7-8 วิมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ นี่นะครับพอมัน delay เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเริ่ม start raid แล้วก็ทำการ run อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของ InformaalFrog นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ดูทรงแล้วต่อให้ซอยยังไงคลิปมันก็น่าจะนานนะ ก็หวังว่าน่าจะพอตอบคำถามเบื้องต้นได้นะครับ ว่าโหลดยังไงเซตยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ